สวัสดีครับ วันนี้ผมแอดมินเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลแล้วก็ไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารวมไฮไลท์นะครับบอลลีกซาอุนัดที่ 13 นะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ายิงกันกระหน่ำนะครับเยอะทีเดียวเลยนะครับแล้วก็มีแต่ ตัวดังๆนะครับนักเตะดังๆที่ทำประตูได้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยกันแล้วกันนะครับคู่แรกเนี่ยขออนุญาตพาไปดูในคู่ของอัลราเอ็ดนะครับพบกับทีมอัลชาบับนะครับซึ่งอัลราเอ็ดเนี่ยชนะเป็นครั้งที่ 2 ในลีกนะครับชนะไป2-1นะครับได้ประตูในทีที่ 6 นะครับจากคาริมเอลเบคาวีนะครับกระโดดยันลูกเปิดของเจซานี่นะครับนำ1-0นะครับนี่ครับคาริมเอลเบคาวีนะฮะ ต่อมานะครับโมฮัมเหม็ดซาเลมนะครับอัลดอซารีเปิดสวนกลับเข้าไปให้ริโอทาวาเรสนะครับหลุดเข้าไปยิงนะครับนำ 2-0 ครับตรงนี้นี่เอาครับโอ้โห หลุดอย่างนี้ครับไม่เหลือครับต่อมานะครับอัลชาบับมาได้ 1 ประตูนะครับจากโรแมนซาอิสนะครับกระโดดบ่งบอลเด้งเข้าประตูที่ตามมานะครับเป็น2-1นะครับนี่ครับโรแมนซาอิสนะครับ คู่ต่อมานะครับอัลคาลีชนะอัลไท 3-1 นะครับแต่ว่าอัลไทเนี่ยได้ประตูขึ้นนำก่อนจากเบอร์นาร์ดเมนซ่านะครับลากเข้าไปยิงสุดแรงเลยครับโอ้โหนี่ครับดูครับดูอีกทีครับยิงโอ้โห หน้ากรอบเขตโทษครับสุดแรงเข้าประตูไปเลยครับผมนี่ครับเบอร์นาร์ดเมนซ่านะฮะแล้วก็อัลคารีนะครับมาได้ประตูตามตีเสมอจากลูกจุดโทษนะครับ1-1นะครับลูกนี้นะฮะ ก็เล็งครับเล็งยังไงยังไงก้าวเข้าไปโอ้โหซัดเข้าไปครับตีเสมอ 1-1 นะครับต่อมานะครับลูกต่อมานะครับฮัมซี่นะครับเปิดทางขวาให้ฟาบิโอมาตินครับโมงย้อยเข้าไปนะครับนำ 2-1 ครับนี่ครับฟาบิโอมาตินนะครับนี่ก็ตัวหลักของอัลคาลิชเลยนะฮะนักเตะชาวบราซิลต่อมานะครับฟาบิโอมาตินเหมือนกันครับจ่ายทะลุช่องให้โมฮัมเหม็ดเซอร์ฟี่นะครับ นี่ครับดูจังหวะจ่ายหลุดครับหลุดยังไงโอ้โหยิงเรียกครับหนีมือผู้รักษาประตูนะครับคู่ต่อไปนะครับดามักนะครับตามตีเสมอเอาอาลีสุดมันนะครับ2-2นะครับซึ่งลูกแรกนะครับริยัสมาเลสนะครับเปิดลูกเต็มมุมให้อับดุลบาฮิดฮินดี้นะครับโหม่งเข้าไปครับโอ้โหตั้งแต่10 นาทีแรกเปิดสวยมากครับมาเลสนะครับคือเป็นตัวหลักของอาลีอยู่ตลอดเลยนะครับต่อมานะครับมาเลสครับเลี้ยงจี้ครับจี้ทางขวาครับจี้ยังไงเข้ามาเปิดนี่ครับหลุดเข้ามายิงครับโอ้โห สุรฮานอัลนาบิดนะฮะยิงเข้าไปครับ 2-0 นะครับคราวนี้นะครับจะมักตามมา 2-1 นะครับจากอัลโอบาอิดนะครับเปิดให้ฟารุสฟาซายนะครับโหม่งเข้าไปนะครับแล้วก็อัลชารานี่นะครับเลี้ยงเข้ามาในกรอบเขตโทษจ่ายกลับให้นิโคเล่สแตนคูยิงเข้าไปนะครับนาที 91 ครับโอ้โหนาทีบาปนะฮะโอ้โหดามักนะครับตามตีเสมอสุดมันในบ้านนะครับ2-2นะครับผิดหวังมากนะฮะอัลอาลีนะฮะคู่ต่อมานะครับไปดูนะครับเอาริยาดเสมอเอาฟาเทนะครับ 1-1 นะครับลูกแรกนะครับมูรัตบัตนานะครับกองกลางตัวเก่งนะครับเลือกลากเลื้อยเข้าไปเปิดให้อับบาสอัลฮัสซันยิงนำก่อน 1-0 ครับนี่ครับนำไปแล้วนะครับ นะครับแล้วก็ตามที่เสมอนะครับจากเอาไคบารีนะครับเปิดให้ซาเลอัลบัสโคกที่เสมอ 1-1 นะครับดูนะครับลูกนี้ครับเปิดยาวเข้ามาครับ โอ้โหนี่ฮะโอ้โหเดียวๆเลยฮะหลุดมองเพื่อนโอ้โหง่ายๆนะครับเปิดตัดหลังโอ้โหไปกองหลังไม่จับเลยครับ คู่นี้เลยฮะก็เสมอกันไป1-1นะครับอัลริยาดก็ นะครับเสมอได้สักทีนะฮะต่อมานะครับมาดูจ่าฝูงครับอัลฮิเรานะครับเปิดบ้านทุบอัลทาวอน 2-0 นะครับลูกแรกครับโอ้โหเสื้อสีฟ้ากับสีน้ำเงินอัลทาวอนนะครับ อัลตาวอนเปิดลูกนี้ครับยังไงโอ้โหเกือบสกัดเข้าประตูตัวเองครับ แม่ดีดีนะครับโบโน่ นะครับ นี่ครับลูกนี้เปิดเอาฮิเราโมงเข้าไปครับโอ้โห นี่ครับมิโตวิชกระโดดโมงเข้าไปครับนำก่อน 1-0 นะครับคราวนี้มาดูฟรีคิกของโมฮัมเหม็ดคานโน่นะครับยิงลูกที่2เข้าไปครับโมฮัมเหม็ดคานโน่นะครับให้เอาฮิเรานะครับชนะ 2-0 แล้วก็นำจากฝูงยาวๆเลยครับเดียวๆนะครับคู่ต่อไปนะครับมาดูอันนี้ครับบอลเปลี่ยนโค้ชครับเบนเซม่านะครับยิงแฮตทริกเลยนะฮะลูกแรกนำก่อน 1-0 จากจุดโทษนะครับเอาอิติฮัตเนี่ยเบนเซม่าครับมองยังไงครับยิงโอ้โห เข้าไปเรียบร้อยครับแต่ว่ามาโดนตามตีเสมอจากคาโตโกอีบิกัมบี้นะฮะนาทีที่นะครับตีเสมอ 1-1 ฮะนี่ครับยังไงรับหลุดมือครับโอ้โหไม่น่าพลาดเลยนะครับแล้วก็อันนี้เลยครับมาดูลูกนี้ครับเบนเซม่านะครับเล่นกัน2คนกับอีกอร์โคโรนาโดนะครับก่อนเบนเซม่าจะจ่ายให้อีกอร์โคโรนาโดเนี่ยยิงนำไป 2-1 นะฮะดูโอ้โหนี่ครับไขว้ แม่อดีตนักเตะบัลลงดอร์นะฮะเบนเซม่ายังไว้ลายนะครับแล้วก็ต่อมาครับอีกอร์โคโรนาโดนะครับก็จ่ายทะลุให้เบนเซม่าหลุดเข้าไปยิงครับ 3-1 เดียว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 เบนเซม่ายิงเข้าไปครับโอ้โห โอ้โหครับลูกนี้ครับแล้วก็มาดูลูกต่อมานะฮะอีกอร์โคโรนาโดเหมือนเดิมครับรับลูกใจหลุดไปถึงหน้าประตูนะครับแล้วก็ส่งบอลให้เบนเซม่าครับซัดแฮตทริกนี่ครับโอ้โหใจกว้างมากจ่ายให้เบนเซม่ายิงเข้าไปครับโอ้โหแฮตทริกเลยครับเบนเซม่านัดนี้ แม่นะครับสุดยอดจริงๆครับ ตอนนี้นะครับแล้วก็อีกลูกครับเอาโอฟฟี่นะฮะเปิดฟรีคิกให้เอาจูเมย่ากระโดดโหม่งเข้าไปครับตามมา2-4 นะครับนัดนี้นะ ครบทุกประตูเรียบร้อยนะครับสำหรับทางคู่ระหว่างอัลเอติฮัดนะครับ กับทางอัพฮานะครับคู่ต่อไปนะครับโอ้โหนี้ จืดชืดจริงๆนะฮะทีมอัลไฟฮานะฮะเสมอกับอัลเอติฟาร์ก 0-0 นะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยทางสตีเวนเจอราร์ดก็มาเยือนนะครับพาทีมมาเยือนนะครับก็จัดตัวผู้เล่นแต่ว่าจะขาดทางจอร์แดนเฮอร์สันนะครับแต่ยังมีจิจี้เวนาดุมนะครับซึ่งเกมเนี่ยก็เป็นไปอย่างเรียกว่าจืดชืดนะคือมีการผลัดกันรุกกันรับแต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสจบสกอร์สักเท่าไหร่นะครับทำให้จบเกมเนี่ยเสมอกันไป 0-0 นะครับเจอราร์ดก็ยิ้มแห้งๆนิดนึงนะฮะ เนี่ยนะครับก็มาจับมือนะครับกับ คู่ต่อมานะครับอัลดูนะครับชนะอัลฮาเซม 2-1 นะครับมาดูลูกแรกนะครับเอาเมนชัวนะครับเปิดบอลให้ทาเวนป้าโขกเข้าไปนะฮะดูนะเบอร์ 20 เปิดเข้าไปครับทาเวนป้าตัวเก่งโอ้โหเดียวๆเลยครับ โอ้โหเปิดแม่นมากนะฮะลูกนี้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับลูกนี้ครับมาดูนะครับผู้รักษาประตูนะครับออกมาทำไมก็ไม่รู้นะฮะชิปข้ามหัวไปเลยครับลูกนี้โอ้โห พลาดได้อย่างไรนะครับนี่ฮะดูครับชิปข้ามหัวไปเลยนะครับนำ 2-0 เลยครับ แต่ว่าอัลฮาเซมเนี่ยก็มาได้ลูกนาทีบาปนะปลอบใจนะครับนาทีที่ 90+7 นะครับนี่ครับดูมองหาเพื่อนฮะทางขวาเปิดหลุดครับ หลังยังไงครับจ่ายเข้ามาครับยิงโอ้โห คู่สุดท้ายนะครับ โรนัลโดนะครับทีมอัลนาเซอร์มาเยือนอัลเวดานะครับก็โรนัลโดเนี่ยตอนนี้ก็เป็นดาวซัลโวนะครับของทั้งลีกซาอุด้วยนะครับทั้งแอสซิสต์ทั้งยิงทั้งจ่ายเลยนะฮะ โรนัลโดมายิงเองครับให้อเล็กซ์เตเลสนะครับดาวเตะแมนยูนะครับอดีตดาวเตะแมนยูเพื่อนร่วมทีมเนี่ยยิงนะครับซึ่งมีการซ้อมยิงครับโอ้โหสวยมากครับ ผู้รักษาประตูยืนมองเลยฮะลูกแรกนะครับอเล็กซ์เตเลสนะครับ ซึ่งก็มีการภาพการซ้อมนะของอเล็กซ์เตเลสกับโรนัลโดออกมานะครับคือมีการซ้อมคู่กันนะครับเหมือนว่าอยากจะให้ลองยิงแล้วก็โอ้โหมาใช้ในแมตช์จริงๆนะแล้วเข้าไปด้วยนะครับลูกที่2นะครับทางอัลนาเซอร์ขึ้นนำ 2-0 นะครับจากโบรสวิตนะครับเปิดบอลให้กับอัลอัมรีนะครับโมงขึ้นไปครับโอ้โหโมงสูงมากครับกระโดดสูงมากครับโมงขึ้นเข้าไปเลยฮะลูกนี้ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับในจังหวะถัดไปนะครับนี่โรนัลโดเข้ามาดีใจนะฮะจังหวะถัดมานะครับทางโรนัลโดนะครับก็ยิงฟรีคิกนะครับเต็มๆครับตูมโอ้โหปัดออกมาครับเกือบเป็นประตูนะครับดูนะฮะแล้วก็โรนัลโดมาทำที่1ประตูนะครับโดยการนี้ครับนี่ลูกหลุดเข้ามานะครับจากกองหลังอเวด้าสกัดไม่ดีครับก็จิ้มเข้าประตูไปเลยครับวันนี้มี1เม็ดนะสำหรับโรนัลโดนะครับแล้วก็ทีมอเวด้ามาได้นะลูกปลอบใจนาทีที่80นะครับโมงเข้าไปครับแหมยังและนี่คือทั้งหมดนะครับของไฮไลท์บอลลีกซาอุนะครับชอบไม่ชอบอย่างไรสามารถติชมกันได้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube เพจ Facebook ของเพจไปดูบอลและช่อง YouTube ไปดูบอลด้วยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปดูในฟุตบอลที่ประเทศอังกฤษนะครับวันนี้เนี่ยเรามีจัดทริปจัดทัวร์นะครับ2รายการด้วยกันนะครับทัวร์ดูบอลบิ๊กแมตช์นะครับ อาร์เซนอลปะทะลิเวอร์พูลนะครับเดินทาง 1-6 กุมภาพันธ์ 67 นะฮะสอบถามเข้ามาได้นะครับกับเพจไปดูบอลและอีกคู่หนึ่งนะครับจะเป็นช่วงสงกรานต์ 2567 นะครับก็ลิเวอร์พูลปะทะคริสตัลพาเลซนะครับก็กำลังจะเปิดจองเร็วๆนี้นะครับเราเป็นเพจที่ทำจัดทริปจัดทัวร์ไปดูบอลต่างประเทศนะครับการันตีออกทริปไปจริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับแล้วก็ประสบการณ์ดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานตัวเองมากกว่า 100 แมตช์นะครับอยากหาซื้อตั๋วฟุตบอลต่างประเทศนะครับไว้ใจได้นะครับการันตีเข้าชมได้ทุกแมตช์แน่นอนนะครับไม่ทิ้งไม่เทแน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้ผมแอดมินเฟรนหากมีภาพประการใดนะครับขออภัยไว้ด้วยนะครับยังไงกลับมาพบกับคลิปดีๆของเพจไปดูบอลต่อไปได้เลยนะครับ